การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ให้ความสำคัญในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปกับการพัฒนาไฟฟ้าตามภารกิจหลักของกฟผ.จึงมีความมุ่งมั่นในการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมในหลายๆด้านได้แก่ รับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เพื่อร่วมสนับสนุนประเทศไทยให้บรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอน Carbon Neutrality ในปีคศสองพันห้าสิบ กฟผ.จึงกำหนดเป้าหมายด้วยกลยุทธ์ Triple S ได้แก่ Sources Transformation ปรับเปลี่ยนรูปแบบการผลิตไฟฟ้า พัฒนาโครงข่ายไฟฟ้าให้ทันสมัย ใช้เทคโนโลยีพลังงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Sink Co-Creation เพิ่มแหล่งดูดซับกักเก็บคาร์บอน การใช้เทคโนโลยีดักจับ ใช้ประโยชน์และกักเก็บคาร์บอน Support Measures Mechanism ส่งเสริมการใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงสนับสนุนโครงการเสริมสร้างเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว หรือ บี ซี จี ผ่านนโยบาย แผนงาน การดำเนินงาน และโครงการต่างๆของกฟผ.เช่น โครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำ ร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำ และระบบกักเก็บพลังงานด้วยแบตเตอรี่ โครงการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจ ตามมาตรฐานของประเทศไทย หรือ ที เวอร์ กองทุนนวัตกรรมสำหรับอุตสาหกรรมทำความเย็น เพื่อสนับสนุนให้เกิดการเปลี่ยนมาใช้สารทำความเย็นธรรมชาติ นอกจากนี้ยังร่วมเป็นตัวแทนประเทศไทย ในการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือ คอป อีกด้วย มุ่งสู่องค์การเศรษฐกิจหมุนเวียน โดยพัฒนาการดำเนินงานให้ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าที่สุด ด้วยการนำหลักการเศรษฐกิจหมุนเวียนมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาองค์การ ผ่านนโยบายเศรษฐกิจหมุนเวียนกฟผ.พร้อมดำเนินงานโครงการเศรษฐกิจหมุนเวียนกฟผ.เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ทรัพยากร นำของเสียไปใช้ประโยชน์แทนการฝังกลบ และเผาทำลาย มุ่งสู่ความยั่งยืนด้วยนวัตกรรม อนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ ร่วมอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพของประเทศ ผ่านการร่วมโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี หรืออพสท ตลอดจนเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำ และฟื้นฟูแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำ ผ่านกิจกรรมต่างๆ อาทิ โครงการบ้านปลาประการัง จากลูกถ้วยฉนวนไฟฟ้า พร้อมกันนี้ยังสร้างเสริมการมีส่วนร่วมอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ ให้กับเยาวชน และชุมชนผ่านกิจกรรมต่างๆ ดูแลสิ่งแวดล้อมและชุมชน ประการสำคัญ กฟผ.มีความมุ่งมั่นในการผลิตไฟฟ้า ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม รวมถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนและสังคมมาโดยตลอด ครอบคลุมการดำเนินงานทั้ง การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม การติดตามตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อม ด้านคุณภาพอากาศ ด้านระดับเสียง ด้านคุณภาพน้ำ และด้านนิเวศวิทยา ผ่านมาตรการเฝ้าระวัง ควบคุม และติดตามตรวจสอบอยู่เสมอ การสำรวจข้อมูลด้านสังคม เศรษฐกิจ และความคิดเห็นของประชาชนรอบโครงการของกฟผ.รวมถึงโครงการพัฒนาชุมชนเพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน นอกจากนี้ยังพัฒนาระบบเฝ้าระวังคุณภาพอากาศรอบโรงไฟฟ้า ซึ่งระบบสามารถพยากรณ์ข้อมูลลมและสภาพอากาศ รวมทั้งพยากรณ์ข้อมูลระดับความเข้มข้นของมลสาร เพื่อใช้ในการวางแผนการเดินเครื่อง และซ่อมบำรุงโรงไฟฟ้า เพื่อให้ส่งผลกระทบต่อชุมชนน้อยที่สุด จากนี้ไปสู่อนาคตข้างหน้า กฟผ.จะไม่หยุดที่จะพัฒนาเพื่อสร้างความมั่นคงด้านพลังงาน ไปพร้อมกับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อให้กฟผ.สิ่งแวดล้อมและสังคม สามารถคงอยู่และเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน